มาเข้าประเด็นเลยนะท่านชิบะเห็นอยู่ใช่ไหมอันนี้น่าจะทุกคนน่าจะเคยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ ก็คือมันจะมีพวกสกู๊ปเนี่ยที่นำเสนอพวกเด็กสู้ชีวิตอ่ะ ก็คือพวกเด็กที่เขาทำงานแบบว่าแทบจะไม่ได้พักเลยทั้งเรียนทั้งทำงานแทบจะไม่ได้พักเลยไง
เออ
ท่านน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็ ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นอยู่แล้วผ่านรายการอะไรพวกนี้ก็ได้หรืออย่างเช่นไมค์หมดหนี้อะไรพวกเนี้ยก็มีเด็กมาร้อง
ใช่ และทีนี้เนี่ยรายการพวกนี้ทุกวันนี้ก็ยังคงมีอยู่นะแล้วก็จะมีคอมเมนต์บางประเภทเนี่ยที่บอกว่าสนับสนุนเด็กพวกนี้อย่างรุนแรงมากเลย แล้วก็สนับสนุนให้เด็กทุกคนเนี่ยทำตามกันด้วย อันนี้คือผมอยากจะแย้งอย่างหนึ่งนะคือที่พวกเขาต้องทำอย่างนั้นนะเพราะอย่างที่บอกแหละว่าอะไรนะ พ่อแม่เขาเนี่ยบางทีค่าแรงที่เขาได้มาเนี่ยเงินเดือนที่พ่อแม่เขาได้มาเนี่ยมันไม่พอกินไง ทำให้พวกน้องๆเนี่ยเขาต้องออกไปทำด้วย ซึ่งอันเนี้ยนะผมอยากจะบอกเลยนะว่าจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่ภาครัฐควรจะแก้เลยนะ เพราะว่าอย่างที่ก็เคยพูดไปแล้วแหละว่านะถ้าเกิดประชาชนมีค่าแรงดีเนี่ยคนมันก็อยากมีครอบครัวแหละ
เออใช่
ต่อให้แบบว่าจะมี LGBT เยอะขึ้นเนี่ยก็ไม่ทำให้ประชากรลดลงหรอกถ้าเกิดว่าค่าแรงมันดีอ่ะยังไงคนมันก็อยากมีครอบครัวมีลูกแหละแต่นี่อะไรนะถึงขนาดที่แบบว่ามีบางครอบครัวเนี่ยได้ค่าแรงไม่พอใช้เนี่ยจนลูกๆต้องออกไปทำงานตั้งแต่เล็กเนี่ยผมว่ามันไม่โอเคนะตรง
เออ ถ้า มันไม่โอนะ คือการช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระนั้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ ถ้าเสร็จมันน่าแล้วไอ้เนี่ยเด็กมันดันออกมานั่นคือเรียกได้ว่าชิบหายอย่างแท้จริง
ๆอืม
โอ้ย
แล้วจริงๆนะปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่แก้ได้โดยภาครัฐนะเพราะว่าภาครัฐเป็นคนกำหนดค่าแรงอะไรต่ออะไรด้วยแล้วก็เป็นคนกำหนดเศรษฐกิจด้วยว่าจะไปแบบไหนและยังมีปัญหาอะไรแบบนี้อยู่เนี่ยคือภาครัฐอะต้องพิจารณาหนังหน้าตัวเองได้แล้วนะผมว่า และคืออันนี้ผมขอต่อเลยแล้วกันนะก็คือมันจะมีคอมเมนต์ที่อยากจะให้เด็กๆทุกคนอ่ะทำอย่างนั้นอ่ะผมบอกได้คำเดียวเลยว่าไม่ได้นะ เพราะว่า จริงๆแล้วตอนแรกผมก็เห็นด้วยแหละในสมัยเด็กๆอ่ะ แต่พอมารู้จักโรคทางจิตนะอย่างเช่นโรคเครียดหรือความเครียดสะสมเนี่ยเอาแค่สองอันนี้ก็พอนะเพราะว่าอันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องการทำงานด้วย ก็เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่อ่ะคือเอาง่ายๆทุกวัยอ่ะ
อ่า
ถ้าเครียดอย่างเดียวไม่มีการพักผ่อนจิตใจโรคเครียดและโรคทางจิตอื่นๆมันจะถามหาเอาไง ผมเคยเป็นโรคทางนี้มาแล้วนะถึงของผมจะเป็นแค่เครียดนิดหน่อยกับซึมเศร้านิดหน่อยอ่ะ แต่โอ้โห อยากจะบอกเลยนะว่าตอนเป็นเนี่ยมันทรมานมากก็อย่างที่เคยคุยกันในคลิปก่อนๆเวลามีแทรกเรื่องพวกนี้มาเนี่ย มันมีผลร้ายต่อสุขภาพนะเรื่องเนี้ย คลิปนี้ที่ผมมาทำเนี่ยก็อยากจะบอกแหละว่านะอยากให้ผู้ใหญ่ไทยเนี่ย
ใช่
หันมาสนับสนุนให้เด็กเนี่ยเรียนและเล่นอย่างพอดีไงเพราะว่าถ้ามีความเครียดมากเกินไปเนี่ยรับรองได้คำเดียวเลยว่าผมเข้าโรงพยาบาลชัวร์เลยเพราะว่าตอนนี้ผมก็เข้าโรงพยาบาลอยู่เหมือนกันแต่ก็ใกล้ใจนี่แหละใกล้จะเลิกกินยาและเลิกจ่ายยาแล้ว ผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะท่านชิบะว่ามาก่อน
เอา เอาตรงๆเนี่ยความเครียดเนี่ยมันสะ ความเครียดเนี่ยมันเกิดในเด็กได้ถึงขั้นเคยเห็นข่าวนี้ไหมท่านผู้เจริญ เคยเห็นข่าวนี้หรือเปล่าที่มีเด็กคนหนึ่งอ่ะเครียดจนสมองไอ้เนี่ยเส้นเลือดอะเส้นเลือด จะแตกตายเลยอะ
ผมเคยอ่านข่าวอยู่นะแล้วก็ล่าสุดนี่มีอะไรนะเด็กม.4 เครียดเอาปืนพ่อมายิงตัวเองดับ อันนี้ผมก็ได้ยินข่าวนะเอ๊ะทำไมเสียงชิวะท่านกระตุกแปลกๆวะ
เหรอ
เราช่างมันละกันไม่เป็นไรหรอกไม่น่าจะมีอะไรมาก คือผมว่ามันไม่คุ้มนะไอ้ที่แบบว่าทำงานแล้วเรียนหนักหน่วงไปแบบไม่คิดจะพักผ่อน
ก็ใช่
ไม่คิดจะเล่นสนุกอะ ต่อให้ได้เงินเดือนดีแค่ไหนอะแต่พอป่วย พอเครียดปุ๊บเนี่ยไอ้เงินที่ได้มาเยอะๆเนี่ย ไม่เหลือนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่านชิวะกว่าคนที่ทำงานหนักและเรียนหนักเนี่ยจะไปหาหมอเนี่ย บางทีเนี่ยอาการแม่งไปจนถึงขนาดที่แบบว่าอันตรายเลยไง ดังนั้นน่ะไอ้เรื่องที่บอกว่านะทำงานหนักเรียนหนักเนี่ยจะได้เงินเดือนดีมีเงินเยอะเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่าไม่คุ้มอ่ะ คือค่ารักษาพยาบาลประเทศนี้ค่อนข้างแพงนะเพราะว่าโรงพยาบาลภาครัฐเนี่ยที่ควรจะมีรักษาฟรีหรือรักษาราคาถูกเนี่ยมันจัดการอะไรต่ออะไรได้กากมากเลย แถมไหนจะอุปกรณ์การแพทย์ที่ห่วยแตกอีก จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะสนับสนุนแหละว่า เลิกสนับสนุนให้เด็กหรือใครก็ตามเนี่ยไปทำงานแบบไม่มีหยุดเด็ดขาด ให้ไปพักผ่อนมั่งคลายเครียดมั่งเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ยทุยเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองมันจะแตกเอาได้และโรคเครียดโรคอื่นๆทางจิตเนี่ยมันจะถามหาเอาได้ที่ผมนึกมาทำคลิปเนี่ยพอดีผมไปเจอนี่ไง เว็บ ช่อง Echo อ่ะช่อง Echo อ่ะ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยเห็นทาง Facebook นะเห็นไอ้นี่เด็กที่เขาทำงานเก็บขวดขายไงในช่วงเวลาว่างๆมั้งหรือหลังเลิกเรียนเนี่ย น้องคนนั้นเขาบอกว่าไอ้นี่ไงว่าของเล่นอ่ะไม่มีประโยชน์ เล่นไปก็เบื่อซึ่งเอาจริงๆนะผมก็อยากจะบอกนะว่าคนที่สนับสนุนความคิดอะไรแบบเนี้ยอยากจะให้เลิกหน่อยดีกว่านะไอ้นี่ผมไม่ได้อะไรไม่ใช่ผู้ผลิตของเล่นนะแต่ก็อยากจะบอกว่าอยากจะให้เด็กเนี่ยมันพักผ่อนมั้งไง คือถ้าเด็กมันเอาแต่ทำงานก็คือเรียนเสร็จแล้วก็ทำงานต่อหรือเรียนพิเศษต่ออะไรต่ออะไรโดยไม่พักเนี่ย โรคเครียดถามหาได้นะ และสำคัญนะถ้ามันไปถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะ ค่ารักษาพยาบาลไม่ใช่น้อยๆนะจ๊ะยิ่งคุณมึงเนี่ยไปรักษาในโรงพยาบาลเอกชนน่ะ โอ้โหผมว่าเป็นล้านอ่ะผมว่าเป็นล้านก็ยังถึงอ่ะ คือจริงๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากหรอกคลิปเนี้ยก็แค่อยากจะบอกว่า ควรจะสนับสนุนให้เด็กกับทุกคนเนี่ย หันมาทำงาน50แล้วก็พัก50บ้างไงก็คือทำงานอย่างพอดีแล้วก็เล่นอย่างพอดีไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นโรคเครียดกันเนี่ย ไม่ตลกนะคะและยิ่งโรคเครียดที่รุนแรงเนี่ยอย่างพวกเส้นเลือดในสมองแตกหรือความดันเนี่ย เป็นแล้วเนี่ยทรมานนะจ๊ะ ตายได้เลยนะนั่นน่ะเอาตรงๆอ่ะ คือใครที่คือคนไทยยังประมาทเกี่ยวกับโรคทางจิตเวชไงคือนี่ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะน่าจะเพราะว่านี่ไงคนไทยส่วนมากยังคิดว่าโรคคนที่เป็นโรคทางจิตเวชเนี่ยคือบ้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แหละ
ใช่
คือ โรคทางจิตเวชเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบว่าถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะมันก็คือคอมพิวเตอร์แหละคอมพิวเตอร์ทำงานผิดปกติก็คือตัว CPU เนี่ยมันทำงานผิดปกติแค่นั้นแหละมันก็ซ่อมได้ไม่ต้องถึงกับแบบว่าโยนเขาออกไปโยนเขาไปจากสังคมอะไรพวกเนี้ย ผมว่ามันร้ายแรงเกินไปไงเอาตรงๆที่ผมจะพูดก็มีแค่นี้แหละท่านชิบะมีอะไรจะเสริมไหม
เออก็ไม่มีก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกเกี่ยวกับแรงงานเด็กอ่ะ เออการเป็นเด็กที่รู้จักกตัญญูนั้นเป็นสิ่งที่ดีใช่คือมันก็ดีอยู่แล้วแหละว่า ไอ้ว่าในสักวันหนึ่งอ่ะเราก็จะ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรับรู้ถึงความลำบากของชีวิตได้แต่มันก็แย่อยู่ดีนั่นแหละที่ว่าเศรษฐกิจมันเลวร้ายขนาดที่ว่าให้วัยที่ไม่ควรมาทำงานที่สุดมาทำงานอ่ะ
ก็ตามนั้นแหละ คืออย่างที่บอกนะว่าผมไม่ได้ห้ามเด็กอะไรทำพวกนี้นะแต่จะบอกว่าเด็ก ไม่จริงไม่ใช่สิไม่ใช่ไม่ว่าเด็กหรือวัยไหนๆอ่ะก็ควรจะพักผ่อนมึงไงไม่ใช่เครียดมันอย่างเดียวเรียนอย่างเดียวทำงานอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สนุกนะคือเราต้องหาอะไรพักผ่อนมั่งไง คือเราต้องทำอะไรผ่อนคลายจิตใจมั่งไงไม่ใช่นั่งสมาธิอย่างเดียวไงมันต้องทำอย่างอื่นมั่งไงเพื่อที่แบบว่าเราจะไม่เป็นโรคเครียดไง แล้วถ้าเกิดใครแล้วถ้าเกิดใครป่วยเป็นโรคเครียดก็อย่างที่ผมบอกแหละว่า มึงได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลสนุกแน่ และถ้ายิ่งเครียดจนไปถึงขนาดเป็นความดันหรือเป็นเส้นเลือดในสมองแตกนะเอาตรงๆอ่ะเองได้หมดเป็นล้านแน่ไอ้ที่มึงตั้งใจทำงานเรียนหนักอะไรต่ออะไรมาเลยคือหายไปในพริบตาเลย ก็มีแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวไปรีวิวกันดั้มตีต่อแล้วโอเคผมตัดจบแป๊บนึง
โอ โอเคเดี๋ยวผมเรียกท่านมิยาซังมาก่อน
โอเค